พระเจ้าอมลิ้นล้ำค่า น้ำแม่ข่าบรรจบใส ลำไยถิ่นกำเนิด งามล้ำเลิศธรรมชาติสองฝั่งปิง องค์การบริหารส่วนตำบลสบแม่ข่า เป็นหนึ่งใน สิบเอ็ด ตำบล ในอำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับการยกฐานะจากสภาตำบลเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล จากกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีพื้นที่รวมทั้งสิ้น สี่จุดห้า ตารางกิโลเมตร มีจำนวน ห้า หมู่บ้าน หมู่ที่หนึ่ง บ้านท่าขี้ควาย หมู่ที่สอง บ้านน้ำโท้ง หมู่ที่สาม บ้านเกาะ หมู่ที่สี่ บ้านท่าศาลา และหมู่ที่ห้า บ้านหนองคำ มีจำนวนประชากรทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า คน แบ่งเป็นประชากรชาย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ คน และประชากรหญิง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า คน ลักษณะภูมิประเทศตำบลสบแม่ข่า สภาพพื้นที่เป็นบริเวณที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำแม่ข่าและแม่น้ำปิงไหลผ่าน ตลอดทั้งแนวตำบล เหมาะสำหรับการปลูกพืชระยะสั้น คณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลสบแม่ข่า นำโดย นายเดชกันทวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสบแม่ข่า นายสนิทพงษ์มอน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสบแม่ข่า นายชัยวุฒิอยู่วงศ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลสบแม่ข่า และมีนายเมฆดอกแดงเป็นกำนันตำบลสบแม่ข่า ส่วนราชการภายในองค์การบริหารส่วนตำบลสบแม่ข่า ประกอบด้วย สำนักปลัด กองช่าง กองคลัง และกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐาน ก่อสร้างและซ่อมบำรุงโครงสร้างพื้นฐานในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลสบแม่ข่า ให้มีความสะดวกและได้มาตรฐาน เพื่อรองรับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ มีการส่งเสริมด้านเกษตรกรรม ส่งเสริมหลักเศรษฐกิจพอเพียง ให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น การพัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิต และการบริหารบ้านเมืองที่ดี ช่วยเหลือเด็กและเยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ประชาชนที่ทุกข์ยาก ส่งเสริมทักษะทางด้านจิตใจ ด้านการศึกษา อนามัย สวัสดิการและสังคม ด้านกีฬาให้มีคุณภาพที่พึ่งพาตนเองได้ ด้านเศรษฐกิจ วางแผน ส่งเสริมการลงทุน และการท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนตำบลสบแม่ข่า สนับสนุนส่งเสริมความเข้มแข็งทางชุมชน ส่งเสริมอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้แก่ประชาชน สร้างงานสร้างอาชีพ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในตำบล และตลาดประชารัฐ เพื่อการสร้างรายได้แก่ชุมชน การบริหารจัดการและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดให้มีการปรับปรุงสภาพแวดล้อม และการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อให้ตำบลสบแม่ข่าน่าอยู่ ลดขยะในชุมชน จัดทำโครงการขยะแลกของ และสร้างจิตสำนึกจิตอาสาพัฒนาชุมชน ในตำบลสบแม่ข่า เพื่อให้ตรงกับวิสัยทัศน์ ขององค์การบริหารส่วนตำบลสบแม่ข่าที่ว่า สิ่งแวดล้อมดี มีวัฒนธรรม นำการศึกษา พาเศรษฐกิจพอเพียง องค์การบริหารส่วนตำบลสบแม่ข่า มีจุดยืนทางยุทธศาสตร์ ให้ความสำคัญต่อการดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน โดยเฉพาะการปรับปรุงฟื้นฟู พัฒนาการจัดบริการสาธารณะ หรือโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งถือเป็นภารกิจหลักขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนพัฒนาด้านการศึกษา อันเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาคน พัฒนาประเทศ ให้มีคุณภาพสูง เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน ควบคู่กับการพัฒนาด้านสังคม เศรษฐกิจ สภาพแวดล้อมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน โดยยึดหลักความมีส่วนร่วม ความสอดคล้อง ของนโยบายรัฐบาล และแผนพัฒนาระดับต่างๆ รวมถึงพิจารณาสภาพปัญหาความต้องการความพึงพอใจ ที่มีต่อการพัฒนาเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนในตำบลสบแม่ข่า